เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยากคุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ni no Kuni Cross World นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาทำการรู้ก่อนอัปเดตนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เตรียมตัวเตรียมใจหรือเตรียมเงินในกระเป๋าไว้ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นมาดูที่ฟอรัมกันก่อนเลยนะครับวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับก็ประกาศชัดเจนว่าจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เที่ยงถึงบ่าย 2 เวลาไทยนะครับจะเลื่อนหรือเปล่านี่ก็รอติดตามนะครับผมรายละเอียดการอัปเดตนะครับก็จะเปิด Dungeon Episode ปีศาจโบราณนะครับแบบ 1 คนท้าทายกับแบบ 5 คนแบบยากเข้ามาเนาะอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เล่นอยู่แล้วก็น่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีการหนึ่งเข้ามานะครับแล้วก็เขียนว่าเดือน 7 สัปดาห์ที่ 4นะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมตัวนี้แบบคนเดียวเนี่ยจะเป็นแบบโหมด Time Attack ครับก็เข้าใจว่าน่าจะมีการแข่งเรื่องของเวลาว่าใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดก็จะขึ้น ranking สูงๆแล้วก็มีการแจกของรางวัลนะครับไม่รู้ว่าโหมดแข่งขันแบบนี้เนี่ยอาจจะมี Asteroid ด้วยหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับแล้วก็ส่วนดัน 5 คนนะครับก็จะมีเข้ามาในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะ drop ของรางวัลใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก dungeon หินวิญญาณนะครับของเล่นหรือว่าเตรโตตัวใหม่นะครับที่จะเข้ามานั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าดูของเซิร์ฟเกาหลีก็จะเห็นว่าไอเตโตของตัวจินนี่เนี่ยจะมี 2 อันครับก็น่าจะเข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเนาะก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอตรงบันทึกผจญภัยอย่างเงี้ยมันก็จะมีอันที่แบบเฮ้ยยังว่างอยู่เห็นไหม coming soon อยู่เนี่ยก็น่าจะเข้ามาในระดับยากนะครับรวมถึงของใหม่ๆที่จะมีให้แลกในร้านค้าตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ อาจจะเป็นตั๋วลงดันระดับยากหรือว่าจะเป็นแบบตัว ของเล่นโทโคโทโคจะมีมาหรือเปล่าอันนี้ก็รอติดตามแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเจ้าตัวเตโตเข้ามาที่เป็นตัวสีเขียวเข้มเข้ามานะครับผมเพราะว่ามันน่าจะต้องมีเตโตอีกอันหนึ่งแน่นอนอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการเพิ่ม Dungeon Episode ระดับยากขึ้นมานั่นเองนะฮะเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องที่เป็นหัวข้อของคลิปนี้หรือว่าปกคลิปนี้เลยนะครับก็คือเพิ่มระบบของตกแต่งพาหนะนั่นเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มีผลต่อความเก่งของตัวละครค่อนข้างมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูครับว่าไอตัวเพิ่มระบบของตกแต่งพาหนะเนี่ยคืออะไรนั่นเองนะครับอ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันเลยนะครับผมนี่อันนี้นะฮะเซิร์ฟเวอร์เกาหลีของผมนะก็นี่ครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่พาหนะปุ๊บ จะมีหน้าต่างที่เราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับว่าเฮ้ยมันมีฟังก์ชันอะไรไม่รู้4อันด้านข้างแล้วข้างล่างมีอะไร4ช่องงงไปหมดนะครับผมหน้าแรกก็จะเป็นหน้าที่เลือกสัตว์ขี่เหมือนปกตินะครับแต่จะเพิ่มข้างล่างเข้ามานะครับข้างล่างเนี่ยจะอยู่ในเมนูที่2ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการใส่ของตกแต่งหรือว่าจะเรียกว่าเครื่องรางก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับซึ่งเครื่องรางเนี่ยมันจะใส่ได้ทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นเจ้าตัวตรานะครับผมส่วนที่2จะเป็นไม่รู้เรียกอะไรเป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับผมแล้วก็อันที่3ก็จะเป็นเหมือนโบเป็นริบบิ้นนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตุ๊กตานะครับมันจะมีเครื่องหมายของแต่ละอย่างบอกอยู่นะครับพวกนี้ช่วยอะไรนะครับพวกนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่า status ให้เรานะครับผมเพิ่มค่า status ให้เราเหมือนกับเราใส่ของสวมใส่เลยนะครับเพียงแต่ว่าแค่เราเอามาใส่ในสัตว์ขี่เท่านั้นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นของระดับสูงเป็นของพื้นฟ้าเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มค่า Attack นะครับค่าโจมตี 1,530 แล้วก็มี option พิเศษเพิ่มอีก 5.5% นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นของพื้นฟ้าเนี่ยมันจะมี option พิเศษที่เสริมพลังค่อนข้างเยอะแล้วดูดิชิ้นเดียวเพิ่มต้อง 15,000 CP เยอะมากๆนะครับผมถ้าลองลงมาเป็นของ4ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มแค่แบบเป็น option ของมันเท่านั้นไม่ได้มี option พิเศษข้างล่างนะครับอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มแบบค่า critical อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นของที่เอาไว้เสริม stat ให้กับเรานั่นแหละเหมือนเป็นหนึ่งในของสวมใส่ที่เพียงแต่ว่าเราเอามาใส่ในสัตว์ขี่เท่านั้นเองและใส่ได้ทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะครับว่าเพื่อนๆจะใส่อะไรให้เหมาะกับสายของตัวเองนะครับเท่านั้นไม่พอนะคือถ้าเพื่อนๆเอาไปใส่ในตัวอื่นที่เราไม่ได้ขี่เนี่ย เจ้าตัวของเล่นเนี่ยมันก็จะส่งผลด้วยนะครับผมเพียงแค่ 30% แต่ถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงเยอะๆมีสัตว์ขี่เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถใส่เครื่องรางตรงเนี้ยทุกตัวได้นะครับแล้วก็ stat จากเครื่องรางตรงนี้ 30% ก็จะมาบวกค่าพลังให้ตัวเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพิ่ม CP เยอะมากๆนะครับแล้วก็ status ต่างๆที่เราต้องการเนี่ยเพิ่มได้เยอะจริงๆนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะมากนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการรวมได้นะครับเมนูรวมก็คือสามารถที่จะเอาแบบ ของ3อันมาผสมกันได้นะครับแล้วก็โอกาสติดก็ 100% นะครับก็มีบอกเลยว่าเฮ้ยมันขึ้น5ดาวแน่นอนนะครับแต่มันจะไม่ได้เป็นตัวพื้นฟ้าเนาะตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างอันเนี้ยขึ้นปุ๊บเป็นไอติม5ดาวอะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะใส่ได้นะแล้วก็ถ้าสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่บอกว่าเฮ้ยเจ้าตัวเครื่องรางเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับจริงๆมันก็จะมีตั้งแต่แบบ1ดาวเลยนะไปจนถึง4ดาวนะครับแล้วก็สามารถที่จะอัพขึ้นไปเป็น6ดาวได้นะครับผมก็จะมีตัว4ดาวแล้วก็เป็น6ดาวพื้นฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ stat แต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งมีเยอะมากอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองดูตอนที่มันเข้ามาเนาะมันจะมีทั้งแบบค่าแม่นยำค่าคิค่าต้านคิค่าเพิ่มธาตุนู่นนี่นั่นเพิ่ม Attack คือแบบเยอะจริงๆอันนี้เพื่อนๆต้องลองรอให้มันเข้ามาแล้วก็ลองศึกษาดูว่าอาชีพที่เพื่อนๆเล่นเนี่ยจะใส่อะไรนะครับแล้ววิธีการได้มาได้ยังไงนะครับ วิธีการได้มานะครับเท่าที่ผมดูมานะครับในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ วิธีการได้มาเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะมาจากลานต่อสู้หุบเขาราวานะครับซึ่ง timing ก็เหมาะเจาะกับการที่จบซีซั่นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าซีซั่นหน้านะครับน่าจะมีการแจกเข้ามาแล้วนะครับสำหรับของเครื่องรางของสัตว์ขี่นะครับตรงนี้เห็นไหม คนเห็นไหมฮะว่าข้างหลังมันจะมีเป็นเหมือนกระปุกอะไรสักอย่างอยู่นะฮะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นของที่เป็นเครื่องรางต่างๆที่อยู่ข้างในนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็จะมีได้จากตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะพ่วงมาจากกิจกรรมหรือการขายของอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ผมให้ดูแพ็กเกจนิดนึงนะฮะก็จะเป็นแพ็กเกจตัวนี้ อันเนี้ยจะเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับเครื่องรางของสัตว์ขี่นะครับอย่าง 2,900 บาทเนี่ยก็คือจะได้เลือก6ดาวเลยนะได้เลือก6ดาวเลยอันนึงนะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวสุ่มอีก30อันซึ่งตัวสุ่มอันเนี้ยก็จะมีตัวพื้นฟ้าด้วย อันนี้แหละนะครับก็น่าจะมีมาขายอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็729 บาทก็ได้เลือก5ดาวนะครับแล้วก็อันนี้ก็ เป็นเครื่องรางที่มีโอกาสได้พื้นฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม10อันนะแล้วก็299ก็จะได้แบบเครื่องราง3ดาวนะฮะ3อันแล้วก็แบบสุ่มอีก3อันนะครับผมก็น่าจะมีแพ็กเกจพวกนี้มาขายหรืออาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่ทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยก้าวกระโดดนะครับเดี๋ยวคุณจะได้เห็นสุลต่านที่แบบ CP ขึ้นไป4ล้าน5ล้านนะครับผมหรือว่าผู้เล่นทั่วๆไปก็อาจจะขึ้นมาสักแบบล้านหนึ่งล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะได้เห็นจากระบบตรงนี้แน่นอนนะครับผม เหลืออีก2เรื่องนะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับ2อันนั่นเองนะครับอันแรกเนี่ยก็คือตามหาเหรียญของปีศาจโบราณนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับน่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเราทำครบอ่ะมันก็คงแจกของให้เราแหละนะครับกับอันที่2ก็กิจกรรมเช็คชื่อนะครับก็แค่น่าจะ login เนี่ยก็ได้ของแล้วแหละแต่ว่ามันแอบ spoil อยู่นะครับว่าเตรียมพร้อมสำหรับศึกชิงบัลลังก์ให้ดีนะครับอันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น guild war ใหญ่ที่ชนกัน4กิลนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น guild war ที่ แย่งชิงบัลลังก์กันนะครับ4กิลมาชนกันเนาะก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับก็จะเป็น4กิลมาเดินชนกันแล้วก็แย่งมังกรกันอะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเข้ามาหลังจาก patch เนี้ย อีก2สัปดาห์ก็คือวันที่3สิงหาคมน่าจะมีตัวนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่ทำกิลอยู่ใครที่อยู่กิลที่แบบพร้อม guild war อะไรเงี้ยก็เตรียมตัวกันให้ดีละกันนะครับผม โอเคครับ และสำหรับรู้ก่อนอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลในส่วนนี้ของเกม Ni no Kuni Cross World อยู่นั่นเองครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Ni no Kuni Cross World นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ